ในที่สุดก็ได้สาวงามคนแรกของเวทีการประกวด Miss Super Idol Thailand 2022 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยค่ะ โดยทางคุณส้มพิษณุพรนะคะ CEO AMC Consultancy จำกัด ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวดนะคะ ทุ่มงบไม่อั้นจัดงานประกวดในรอบ final ได้อย่างยิ่งใหญ่ ไม่แพ้เวทีการประกวดไหนๆสมศักดิ์ศรีดีกรีการประกวดระดับประเทศน้องใหม่ที่น่าจับตามอง ในการเฟ้นหานางงามนางแบบเพื่อเป็นตัวแทนสาวไทยนะคะไปประกวดเวทีระดับโลกอย่าง Miss Model of the World 2022 ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะณมหานครดูไบ ประเทศสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพ
วันนี้นะฮะก็เป็นรอบ final แล้วนะฮะของ Miss Super Idol ของเรานะฮะหลังจากที่เราแบบว่าตั้งแต่ ออดิชั่นมา ตั้งแต่แบบว่าคัดตัวเก็บตัวจนถึงวันนี้เป็นวันแบบสุดท้ายแล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญสุดเมื่อวาน prelim สนุกมาก
ใช
ใช
ใช่ไหม่
่
ค่ะ
<chuckles>
อันนี้สำคัญที่สุดนะแบบให้คุณส้มพูดดีกว่าเป็นไงบ้าง
เฮฮามาก คือสนุก
เออ
คือเราบอกว่าตอนแรกจะเลือก 3 คนมาเป็นเมมาโชว์ใช่ไหมคะ แต่ทำใจไม่ได้น้องๆเก่งแทบจะทุกคนอยากเอามาทุกคนเลย แต่ว่าเราก็เลยคัดเหลือ 5 คน
ที่จะมาโชว์เป็น talent เมื่อวาน
ก็คือใช่ทั้ง ใช่ก็คือ Miss Talent อะเนาะเราก็ได้ทำการโชว์น้องๆไปแล้วทั้ง 5 คนสนุกสนานมากค่ะกรี๊ด
อืม
<chuckles> กรี๊ดลั่นฮอลเลยค่ะเมื่อวาน
แต่วันนี้นะฮะวันนี้ final นะฮะวันนี้เป็นอะไรที่แบบสำคัญที่สุดเป็นวันที่แบบตัดสินเลยนะฮะว่าใครที่ได้เป็น
ใช่
the winner นะฮะ Miss Super Idol นะฮะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ของเด็กๆด้วย
ใช่แล้วค่ะ
คนทั้งฮอจะได้กรี๊ดกร๊าดกันแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
ใช่คุณสมบัตินะคะหลักๆก็คงมีความสวยความสามารถถูกต้องไหมคะแล้วก็ไหวพริบต้องดีด้วยแล้วก็คือภาษาอังกฤษก็จำเป็นนะคะเพราะว่าต้องไปอยู่ต่างประเทศโดยบางทีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า ใช่ อือฮึ
เป็นเวลา
คือ ใช่ก็คือ แต่ว่าเราก็เห็นเด็กๆของเราเก่งกันทุกคนจริงๆคือทำใจยากมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่ 2 ที่ 3 ตอนนี้เราจะเอามาทำงานอยู่ในช่อง Channel ของเราที่เรากำลังจะเปิดเดือนหน้านะคะ เป็น Idol Kitchen Channel ที่เราจะเอาน้องๆนะคะ ทั้ง 24 คน เราจะเลือกมาคนละเทป หรืออาจจะคนละหลายเทปมาสลับกั่นทำอาหารในช่องของเราค่ะ
ใช ใช่ก็คือนอกจากการทำอาหารแล้วคือไม่ใช่การทำอาหารธรรมดาแน่นอนก็คือเราจะมีแขกรับเชิญอย่างอาจจะเป็นดาราหรือว่าอะไรใช่ดาราเซ
เซเลบ
ใช่ค่ะ
เลบแล้วก็ครัวของเรานี่จะแปลกใหม่ไม่เหมือนครัวแบบ ปกติอะค่ะ ใช่ ต้องรอติดตามค่ะ
เขาเรียกฉีกกฎครัว
ใช่
ใช่แน่นอนค่ะ
ฉีกกฎความเป็นครัวไปเลยค่ะจริงๆไอดอล
เราจะเป็น ครัวกึ่งบาร์ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ใช
ต้องติดตาม
่
ใช่ต้อง ติดตาม
Idol Kitchen อะค่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
แน่นอนใช่ไหม
แน่นอนใช
ถ้าปีนี้ประสบความสำเร็จปีหน้าเรามีแน่ๆ
่
แล้วก็อยากฝากถึงน้องๆที่ปีนี้พลาดหรือไม่ได้มา เตรียม
อืม
อืม
ตัวให้พร้อม เตรียมศักยภาพของตัวเอง เตรียมภาษาอังกฤษสำคัญมากค่ะ
อืม
ใช่ใช่ก็อยากจะขอบคุณนะคะ แฟนนางงามแฟนคลับน้องๆ หรือว่าใครก็แล้วแต่ผู้ชมที่เพิ่งติดตามเวทีเราเนาะเพราะว่าเวทีเราเป็นเวทีใหม่ ปีแรกเลยเนาะก็อยากขอบคุณนะคะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ติดตาม แล้วก็อยากให้ติดตามเราต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะไม่จบเพียงแค่ปีนี้ปีเดียว
อืม
แล้วก็หลังจากจบ final เรายังทำช่องของเรา ต่อไปด้วยนะคะ Idol Kitchen ก็อยากจะฝากด้วยค่ะ
และสาวงามผู้ที่สามารถชนะใจคณะกรรมการนะคะคว้ารางวัลชนะเลิศแล้วก็เป็นนางงามคนแรกของเวทีการประกวด Miss Super Idol Thailand 2022 คว้ามงกุฎพร้อมสายสะพายแล้วก็เงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท คือรถรสลินนะคะโดยมีนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจนะคะผู้ที่เคยคว้ามงใหญ่บนเวที Miss Model of the World 2004 ที่ประเทศจีนนะคะมาเป็นผู้สวมมงกุฎให้กับผู้ชนะอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะโรสก็ดีใจมากค่ะความฝันของโรสนะคะเป็นจริงแล้วค่ะกับการเป็นนางแบบระดับโลกค่ะ
ส่วนเกดนะคะ วันนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ มันเกินคาด มากๆไงเกดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเกดมาตลอดนะคะ แล้วก็ยินดีกับพี่โรสด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็บีบีค่ะ วันนี้ก็ทำเต็มที่สุดแล้ว แล้วก็ดีใจกับผลที่ออกมามากๆค่ะ ก็จะส่งกำลังใจให้น้องโรสนะคะ ไปถึงจุดหมายให้ได้ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะบอกครอบครัวนะคะว่าวันนี้หนูทำสำเร็จแล้วนะคะจากตอนแรกที่แอบไปแม่ไปประกวดนะคะวันนี้ไม่ต้องแอบแล้วก็ได้มงด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็ต้องไปฝึกให้มากกว่านี้นะคะไป train ในเรื่องของภาษานะคะแล้วก็การเดินและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของความสามารถพิเศษค่ะก็จะฝึกฝนให้ดีนะคะก่อนที่จะไปประกวดที่ดูไบค่ะค่ะก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าจงอย่าให้ใครมาดูถูกความฝันของเราวันนี้โรสทำได้นะคะได้เป็นนางแบบและที่สำคัญโรสเตรียมพร้อมที่จะไปเป็นนางแบบระดับโลกเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาดูถูกความฝันของเราเอาชนะใจตัวเองให้ได้ค่ะขอบคุณครอบครัวนะคะขอบคุณพี่เลี้ยงและทุกๆคนนะคะที่คอย support โรสนะคะตั้งแต่เวทีแรกจนถึงเวทีนี้ที่โรสประสบความสำเร็จนะคะได้มงกุฎขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจค่ะและโรสจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามและให้กำลังใจนะคะ Miss Super Idol Thailand 2022 นะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของกองประกวดได้เลยนะคะ